ความยินดีล่วงหน้าสำหรับคนที่ตัดสินใจเข้ามาในธุรกิจอินดีมนะครับ ธุรกิจหนึ่งที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยได้คือธุรกิจที่แก้ปัญหาให้คนหมู่มาก
ครับ
ฮะ ซึ่ง อินดีมคือหนึ่งในธุรกิจนั้น
อืม
แน่นอนฮะ ทุกธุรกิจทุกประเภทของธุรกิจ มันจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป ครับ มันจะมีธุรกิจเครือข่ายที่ไม่ได้เรื่องธุรกิจเครือข่ายที่เปิดมาเพื่อหลอกคนธุรกิจเครือข่ายที่เปิดมาแล้วสง่างาม เช่นเดียวกัน แผงขายหมูในตลาดมันก็จะมีแผงขายหมูที่แม่งโกงตาชั่งแผงขายหมูที่เอาหมูไม่ดีมาขาย
อืม อืม
กับแผงขายหมูที่ตั้งใจเอาสิ่งดีๆมามอบให้กับลูกค้าในราคายุติธรรม
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากกันก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ย
ครับ
ก็แค่ ผมอยากจะให้พวกเราตัดสินใจจากข้อเท็จจริง อย่าไปตัดสินใจจากความคิดเห็นของใคร เฮ้ยธุรกิจเครือข่ายเคยทำมาแล้วอ่ะไม่ work หรอก อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นถ้าเกิดคิดอย่างนั้นแสดงว่ายังไม่รู้จักอินดีม
อืม
ที่อาจจะแค่ไปเจอแผงขายหมูที่มันโกงตาชั่งเท่านั้นเอง ธุรกิจเครือข่ายดีๆที่เปลี่ยนชีวิตคนมาได้มากมายอย่างอินดีม
อืม
ก็ยังเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาและที่สำคัญครับ ปีนี้เป็นปีทองนะฮะ
ครับ
คือโควิดเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแย่อยู่แล้วแหละ
อืมอืม
แต่ตรงข้ามกับอินดีม
ครับ
ในอินดีมเนี่ยเป็นปีทองเลยเพราะว่าผู้บริหารมองเห็น ช่องทางที่จะทำให้เงินเป็น
ครับ
passive income เข้ามาหาสมาชิกได้
อืม
ด้วยการเปิด Indeem Holding
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นฮะถ้าเกิดว่าเราพอจะ กัดฟัน เป็นไปได้ผมอยากจะให้เราลองพิจารณาเรื่องของ LPF ให้เราพิจารณาดูว่าการได้เข้าไปถือ หุ้นที่เขาแจกให้เรากับ Indeem Holding เนี่ย
อืม ครับ
จะทำให้ปลายทางของชีวิตเราในอนาคตมันเปลี่ยนไปได้มากน้อยขนาดไหน
อืม
นะครับอยากให้พิจารณาเรื่องนี้จากข้อเท็จจริงนะอย่าไปฟังความคิดเห็นของใครมาก
ครับ
ศึกษาด้วยตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองเราทุกคนโตมาจนอายุขนาดนี้แล้วจำไว้นะครับเราไม่ใช่คนโง่
อืม
เราศึกษามันได้
ครับ
เปิดใจรับฟังซะ อย่าเพิ่งคิดไปเองครับ
โอเค
สำหรับวันนี้ครับผมยศจันทนเสวีครับ
ครับผมธีรพัฒน์ศิริกุลธนาศักดิ์ครับ
ครับผมต้องกล่าวขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่เข้ามาขอบคุณ ใครบ้างวะเนี่ยอ่านชื่อไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยเยอะมาก
พี่ณัฐมนนะครับขอบคุณพี่ณัฐมนพี่โอมนะครับคุณหมอยอดชายครับแล้วก็พี่ยศด้วยครับ
ขอบคุณผู้นำนะฮะ พี่นัท นั่นแหละขอบคุณมากๆเลยเช่นกันขอบคุณคุณเจมส์มากๆเช่นกันครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะผู้นำทุกๆคนผู้ตามทุกคนคนที่ตัดสินใจแล้วและยังไม่ตัดสินใจมาทำอินดีมด้วยกันเด้อ
โอเค ครับผมครับ ครับ โอเคครับสวัสดีครับ